ถ้าพูดถึงโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หลายคนอาจจะรู้สึกกังวลนึกถึงภาพโรงไฟฟ้าระเบิดใช่ไหมครับ เหตุการณ์ที่ทำให้คนทั้งโลกรู้สึกไม่โอเค จนไปถึงต่อต้านโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หลักๆเลยก็มาจาก 3 เหตุการณ์นี้ครับ 1. ThreeMileIsland 2. Chernobyl และ 3. Fukushima ครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมอยากมาเล่าถึงเหตุการณ์ทั้ง 3 นี้แบบย่อๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับเหตุการณ์นี้ครับ คือหลายคนเข้าใจผิดว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิดเนี่ยคือระเบิดนิวเคลียร์ไม่ใช่นะครับ ระเบิดนิวเคลียร์กับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิดเนี่ยมันคนละอย่างกันเลยครับ และคลิปนี้ก็ยังคงสนับสนุนโดยแว่นกรองแสง Optus Optus ที่ผมใส่วันนี้ก็คือรุ่น Zero ที่มาพร้อมกับเลนส์ Retinal X Amber สุดยอดแว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์ ถ้าไม่ใช่เกมเมอร์แต่เป็นคนที่ต้องจ้องจอนานๆทั้งวันก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แสงสีฟ้าก็คือคลื่นพลังงานสูงที่ทำลายเซลล์ในเลนส์ตา โดยเฉพาะจอตาหรือว่าเรตินาครับ ถ้าเราต้องจ้องจอคอมพิวเตอร์นานๆ มันก็อาจจะสร้างปัญหาให้กับเราได้ ทำให้ตาล้าตาแห้ง หรือถ้ายิ่งจ้องจอนานๆก่อนนอน ก็อาจจะทำให้หลับได้ยากขึ้น ซึ่งผมก็ใช้เลนส์สี amber ที่ช่วยกรองความอันตรายจากแสงสีฟ้าได้ถึง 73% กรองแสงได้มากกว่าเลนส์กรองแสงใสปกติถึง 1.5 เท่า โอเค ถึงยังไงแล้วเลนส์สี amber เนี่ยก็ยังมีข้อเสียอยู่บ้างนั่นก็คือ จะทำให้สีเพี้ยนนิดหน่อยครับ ผมว่าคนที่ทำงานด้านกราฟิก หรือว่าต้องการสีที่ชัดเจนเนี่ย ผมก็จะแนะนำให้ใช้รุ่นเลนส์ปกติมากกว่า แต่ส่วนตัวผมไม่มีปัญหากับเรื่องนี้ ผมก็เลยใช้เลนส์ amber เนี่ยแหละครับ สั่งซื้อได้แล้วที่แฟนเพจ Optus และถ้าใช้โค้ดส่วนลดสงสัย SONGSAI ก็จะได้รับส่วนลด 100 บาท และเป็นการสนับสนุนช่องของเราไปในตัวด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะอธิบายถึงเหตุการณ์โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิดทั้ง 3 เนี่ย เรามาดูหลักการการทำงานของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในยุค Gen 2 หรือว่ายุคที่เกิดปัญหาแบบย่อมากๆกันก่อนนะครับ กลไกแรกเริ่มที่ตัวเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เลยครับ ที่เรายิงนิวตรอนไปใส่นิวเคลียสของยูเรเนียมทำให้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันแล้วให้พลังงานออกมา โดยพลังงานก็คือความร้อนนั่นแหละครับ โดยที่เตาปฏิกรณ์นี้จะมีแท่งควบคุมที่ทำมาจากวัสดุที่ดูดซับนิวตรอนได้ดี โดยแท่งเหล่านี้จะถูกเสียบอยู่ระหว่างแท่งเชื้อเพลิงยูเรเนียม โดยมันจะทำงานเหมือนกับสวิตช์หรี่ไฟครับ ถ้าเราต้องการลดปฏิกิริยานิวเคลียร์หรือว่าลดความร้อน เราจะหย่อนหรือว่าเสียบแท่งควบคุมลงไปในเตาให้ลึกขึ้น แท่งควบคุมเหล่านี้จะไปขวางทางและดูดซับเอานิวตรอนไว้ ทำให้เหลือนิวตรอนที่วิ่งไปชนยูเรเนียมได้น้อยลง ปฏิกิริยาลูกโซ่ก็จะช้าลง ความร้อนก็จะลดลงครับ และกลับกันถ้าเราต้องการเพิ่มปฏิกิริยานิวเคลียร์หรือว่าเพิ่มความร้อน เราก็จะดึงแท่งควบคุมขึ้นมาครับ แล้วพอไม่มีแท่งควบคุมคอยขวางนิวตรอนแล้ว นิวตรอนก็จะวิ่งไปชนกับยูเรเนียมได้เต็มที่ขึ้นครับ เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันที่ต่อเนื่องและรวดเร็วมากขึ้น สร้างความร้อนได้สูงขึ้นครับ จากนั้นมันก็จะมีน้ำมันไหลวนเตาปฏิกรณ์เพื่อดูดซับความร้อนออกมาครับ โดยน้ำในส่วนนี้มันจะมีความดันที่สูงมาก และมันจะยังคงสถานะของเหลวได้ แม้น้ำจะมีความร้อนมากกว่า 300 องศาเซลเซียสเลยก็ตามครับ โดยน้ำในระบบนี้เราจะเรียกว่าน้ำระบบที่ 1 ครับ จากนั้นน้ำที่ร้อนจัดเนี่ยก็จะออกจากเตาปฏิกรณ์แล้วก็ไปถ่ายเทความร้อนให้กับน้ำในอีกระบบหนึ่งหรือน้ำในระบบที่ 2 โดยน้ำ2ส่วนเนี่ยจะไม่ปะปนกันครับ หลังน้ำระบบแรกถ่ายเทความร้อนสำเร็จ มันก็จะเย็นลงแล้วกลับไปยังเตาปฏิกรณ์ส่วนน้ำในระบบที่2เนี่ยมันก็จะมีความดันน้อยกว่าระบบแรก พอมารับความร้อนของระบบแรกมา มันก็จะเดือดกลายเป็นไอ แล้วไอน้ำนี้ก็จะถูกนำไปปั่นเทอร์ไบน์เพื่อให้กำเนิดไฟฟ้าครับ หลังจากน้ำได้หมุนกังหันแล้ว มันก็จะถูกทำให้เย็นตัวลงด้วยน้ำในระบบที่ 3 จากแหล่งน้ำภายนอก อย่างเช่นแม่น้ำหรือว่าทะเล ผ่านเครื่องควบแน่นหรือว่าคอนเดนเซอร์ เพื่อให้ไอน้ำเหล่านี้กลับมาเป็นน้ำและหมุนเวียนกลับไปรับความร้อนจากระบบที่ 1 ใหม่อีกครั้ง เป็นวัฏจักรครับ แล้วน้ำจากระบบที่ 3 ก็จะเป็นน้ำที่ร้อนจัดจนกลายเป็นไอ แล้วถูกปล่อยออกไปยังปล่องควัน แล้วระเหยออกไปนั่นแหละครับ ควันที่เห็นออกจากปล่องรูปทรงกรวยของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นี้ก็คือไอน้ำที่ระเหยออกมา เพื่อเอาความร้อนจากเตาไปทิ้งสู่บรรยากาศ ไม่ใช่ก๊าซพิษอะไร ไม่มีรังสีเจือปนนะครับ แต่โรงไฟฟ้าบางประเภทอย่างเช่น Fukushima จะปล่อยความร้อนลงสู่ทะเลโดยตรง มันเลยไม่จำเป็นต้องมีกล่องนี้ครับ ที่เล่ามานี้ก็เป็นรูปแบบการทำงานของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แบบคร่าวๆนะครับ โรงไฟฟ้าบางรุ่นอาจจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันบ้าง แต่หลักการโดยรวมก็ประมาณนี้แหละครับ กลับมาที่เหตุการณ์สะเทือนโลก 3 เหตุการณ์ของเรากันต่อครับ เหตุการณ์แรกก็คือ ThreeMileIsland โรงไฟฟ้านิวเคลียร์นี้ตั้งอยู่บนเกาะที่มีความยาว 3 ไมล์ในสหรัฐอเมริกา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ 28 มีนาคม ปี 1979 โดยปัญหามันเริ่มจากปั๊มน้ำในระบบที่ 2 ที่เกิดหยุดทำงานโดยกระทันหัน ทำให้ไม่สามารถส่งน้ำไประบายความร้อนออกจากระบบแรกได้ ส่งผลให้ความร้อนและความดันในเตาปฏิกรณ์พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วครับ ซึ่งจริงๆ แล้วมันก็มีกลไกแก้ปัญหานี้อยู่นะครับ ก็คือวาล์วระบายความดัน ซึ่งมันจะเปิดออกมาเพื่อระบายความดันส่วนเกินทิ้ง เหมือนกับวาล์วของหม้อต้มน้ำ แต่เมื่อความดันลดลงสู่ระดับปกติแล้ว วาล์วตัวนี้ควรจะลงปิดมาอย่างอัตโนมัติครับ แต่ปรากฏว่าในเหตุการณ์นี้ วาล์วตัวนี้มันกลับค้างในสถานะเปิดทำให้น้ำในระบบที่ 1 รั่วไหลออกไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีใครรู้ครับ แล้วในห้องควบคุมก็มีสัญญาณไฟโชว์ว่า ปิดวาล์วแล้ว แต่ในความเป็นจริงสัญญาณไฟนั้นไม่ได้เป็นการปิดวาล์วจริงๆครับ เป็นแค่สัญญาณที่บอกว่า เราได้ส่งสัญญาณสั่งปิดวาล์วแล้ว ไม่ได้แปลว่าวาล์วตัวนั้นตัวจริงของมันปิดหรือไม่ครับ พนักงานก็เลยเข้าใจผิดว่าระบบยังปกติอยู่ ทั้งๆที่น้ำหล่อเย็นในระบบที่1เนี่ยกำลังรั่วไหลออกไปอยู่ตลอดเวลา เหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้ความดันในถังสูงขึ้น พนักงานเห็นค่าความดันที่สูงขึ้นก็คิดว่าน้ำกำลังจะเต็มระบบ ก็เลยตัดสินใจปิดระบบหล่อเย็นฉุกเฉิน ทั้งๆที่น้ำหล่อเย็นจริงๆแล้วมันรั่วออกไปเยอะแล้วครับ เมื่อไม่มีน้ำระบบที่1คอยหล่อเย็นความร้อน แถมระบบหล่อเย็นฉุกเฉินยังถูกปิดอีก ในที่สุดแกนปฏิกรณ์ก็ร้อนจนหลอมละลาย และรังสีก็รั่วไหลออกมาในที่สุดครับ แต่โชคดีที่อาคารคุมเตาปฏิกรณ์หรือที่เรียกว่า Containment Building ทำงานได้ดีมาก มันสามารถกักเก็บรังสีไว้ได้เกือบทั้งหมด ทำให้มีรังสีเล็ดลอดออกมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น มันก็เลยไม่มีผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้เลยครับ เหตุการณ์ที่ 2 Chernobyl สหภาพโซเวียต ที่พื้นที่ในปัจจุบันนี้เป็นพื้นที่ของยูเครนนะครับ ในคืนวันที่ 25 เมษายน ปี 1986 วิศวกรโรงงานอยากจะทำการทดสอบว่า ถ้าไฟฟ้าดับกระทันหัน ตัวกังหันที่ยังหมุนอยู่ด้วยแรงเฉื่อยเนี่ยจะสามารถผลิตไฟฟ้ามาเลี้ยงปั๊มหล่อเย็นได้นานเพียงพอจนกว่าเครื่องปั่นไฟสำรองจะทำงานได้หรือไม่ วิศวกรโรงงานก็เลยลดกำลังไฟฟ้าลงครับ แล้วเรื่องนี้มันมีปัญหาอะไร ก่อนจะไปกันต่อเรามาเข้าใจกลไกของนิวเคลียร์ฟิชชันกันแบบย่อๆกันสักหน่อยครับ เรารู้ว่าปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันก็คือนิวตรอนไปชนกับนิวเคลียสของยูเรเนียม 235 แล้วแตกตัวเป็นนิวเคลียสของธาตุที่เบากว่าและให้พลังงานออกมา ในขณะเดียวกันมันก็จะให้นิวตรอนออกมา 2-3 ตัวด้วย ซึ่งนิวตรอนเหล่านี้ก็จะวิ่งไปชนนิวเคลียสของยูเรเนียมตัวถัดไป เกิดเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่หรือว่า chain reaction ไปเรื่อยๆ แต่จริงๆแล้วนิวเคลียร์ฟิชชันในเตาปฏิกรณ์บางครั้งยูเรเนียมก็จะแตกตัวแล้วก็ให้ไอโอดีน 135 ออกมาด้วย ซึ่งเจ้าไอโอดีนนี้จะค่อยๆสลายตัวกลายเป็นซีนอน 135 ครับ แล้วซีนอน 135 มันมีความสามารถในการดูดซับนิวตรอนที่สูงมาก สูงกว่าเชื้อเพลิงยูเรเนียมเสียอีกครับ ซึ่งมันสามารถขโมยนิวตรอนแล้วก็ไปขัดขวางไม่ให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ได้ ปกติแล้วซีนอนจะถูกทำลายไปเอง 2 ทางครับ ก็คือการสลายตัวตามธรรมชาติ หรือมันจะกินนิวตรอนเข้าไป 1 ตัว กลายเป็นซีนอน 136 ซึ่งมันจะไม่ดูดซับนิวตรอนอีกต่อไป โดยในสภาวะกำลังไฟปกติ ปริมาณซีนอน 135 จะคงที่มีไม่มาก ถูกสร้างมาก็ถูกทำลาย ทำให้ไม่ส่งผลกระทบกับปริมาณนิวตรอนที่ต้องการมากนะครับ แต่เมื่อวิศวกรลดกำลังไฟกระทันหัน นิวตรอนที่จะมาช่วยเปลี่ยนซีนอน 135 ให้กลายเป็น 136 ก็น้อยลง แต่ไอโอดีน 135 ที่ยังค้างอยู่ในระบบเดิม ยังคงสลายตัวกลายเป็นซีนอน 135 ตัวใหม่อย่างต่อเนื่อง ทำให้เรามีซีนอน 135 ในเตาปฏิกรณ์มากขึ้นเรื่อยๆครับ ปริมาณซีนอน 135 ที่พุ่งสูงขึ้นนี้ ก็ได้ดูดเอานิวตรอนไปจนเกือบเกลี้ยงเตาปฏิกรณ์ทำให้เตาปฏิกรณ์อยู่ในสภาพที่เป็นอัมพาต ไม่มีนิวตรอนไปทำให้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชัน หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือ เราเร่งการผลิตไฟฟ้ายังไงมันก็ไม่ขึ้นครับ พอมาถึงตรงนี้แล้ววิธีแก้ที่ตรงไปตรงมาและดูง่ายที่สุดเลยก็คือ เราต้องรอให้ซีนอนมันสลายตัวไปเอง ซึ่งต้องใช้เวลาประมาณ 24 ชั่วโมง เตาปฏิกรณ์ถึงจะสามารถกลับมาทำงานได้ตามปกติ แต่แปลว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เตาปฏิกรณ์นี้จะผลิตไฟไม่ได้ 24 ชั่วโมงนั่นแหละครับ ซึ่งวิศวกรของ Chernobyl คงไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นครับ พวกเขาได้ดึงแท่งควบคุมออกมาจนเกือบหมด เพื่อปลดปล่อยนิวตรอนทั้งหมดให้ไปชนกับยูเรเนียม พยายามเอาชนะแรงดึงดูดนิวตรอนของซีนอนให้ได้ครับ เมื่อปฏิกิริยาเริ่มกลับมาแรงขึ้น นิวตรอนจำนวนมหาศาลก็ไปเปลี่ยนซีนอน 135 ให้กลายเป็นซีนอน 136 อย่างรวดเร็ว เมื่อไม่มีซีนอน 135 คอยดูดนิวตรอน ประกอบกับแท่งควบคุมก็ถูกดึงออกไปหมดแล้วทำให้มันเกิดเสียสมดุล ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและก็แรงมากๆ ความร้อนได้เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลในเวลาอันสั้นๆครับ เตาปฏิกรณ์ก็เลยอยู่ในสภาวะที่เสี่ยงที่จะร้อนจนหลอมละลายได้ครับ วิศวกร Chernobyl ก็เลยกดปุ่มหยุดฉุกเฉินที่ชื่อว่า AC5 ที่จะปล่อยแท่งควบคุมนับร้อยแท่งพุ่งลงไปในเตาปฏิกรณ์พร้อมกัน โดยหวังว่ามันจะสกัดกั้นนิวตรอน ฟังดูแล้วก็เป็นทางแก้ที่ดูตรงไปตรงมาใช่ไหมครับ แต่ก่อนจะไปกันต่อเรามาเข้าใจส่วนประกอบของแท่งควบคุมหรือว่า control rod ของ Chernobyl กันก่อนครับ ปกติแล้วแท่งควบคุมมันจะมีตัว absorber หรือของ Chernobyl ก็คือโบรอนคาร์ไบด์ที่มันจะมีคุณสมบัติดูดซับนิวตรอนครับ ถ้าเราต้องการเบรกปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันเราก็ปล่อยแท่งควบคุมลงมาระหว่างเชื้อเพลิงในเตาปฏิกรณ์ตามภาพนี้ มันจะช่วยดูดซับนิวตรอนออกไปบางส่วนครับ ถ้าเราต้องการเร่งปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันให้มากขึ้น เราก็ดึงแท่งควบคุมขึ้น ไม่ให้มี absorber อยู่ระหว่างเชื้อเพลิง ตรงไปตรงมาใช่ไหมครับ แต่วิศวกรโซเวียตมองว่า แม้จะเอาแท่งควบคุมขึ้นแล้ว แต่มันก็ยังมีน้ำที่อยู่ในบริเวณนั้น ซึ่งน้ำมันก็ดูดซับนิวตรอนได้ดีอยู่ในระดับหนึ่งครับ มันจะเบรกการเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันได้บ้างนิดหน่อย แล้วเพื่อประสิทธิภาพการเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันที่ดีขึ้น โซเวียตก็เลยเพิ่มส่วน moderator หรือก็คือแกรไฟต์ที่ปลายของแท่งควบคุม ซึ่งแกรไฟต์เนี่ยมันจะดูดซับนิวตรอนได้น้อยกว่าน้ำ แล้วเมื่อเราดึงแท่งควบคุมขึ้น ส่วนของแกรไฟต์ก็จะขึ้นมาแทนที่น้ำ ทำให้การถ่ายเทของนิวตรอนดีขึ้นกว่าน้ำเปล่าๆครับ มันจะเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันได้ง่ายขึ้น มันก็เลยกลายเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของนิวเคลียร์ฟิชชันในเตาปฏิกรณ์ให้ดีขึ้นมากๆครับ ผมขอเพิ่มศัพท์เทคนิคนิดนึงนะครับคำว่า neutron flux ที่เป็นปริมาณที่ใช้วัดความหนาแน่นและปริมาณของนิวตรอนที่วิ่งผ่านพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะครับ ตอนที่วิศวกรดึงแท่งควบคุมขึ้นมาทั้งหมดพร้อมๆกัน ส่วนกราไฟต์เนี่ยก็จะมาแทนที่น้ำแบบนี้ครับ มันก็จะมี gap ที่เป็นน้ำอยู่ทั้งด้านบนและด้านล่างนิดหน่อย ซึ่งน้ำก็จะดูดซับนิวตรอนได้ดีกว่าแกรไฟต์ทำให้ neutron flux ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ คือนิวตรอนวิ่งผ่านได้ดีในช่วงที่เป็นแกรไฟต์แล้วลดลงในช่วงที่เป็นน้ำครับ แต่อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าตอนนี้เป็นจังหวะที่นิวตรอน flux มากเกินไปแล้ว เตาปฏิกรณ์ก็ร้อนจนจวนจะหลอมละลายอยู่แล้ว วิศวกรก็เลยต้องรีบกดปุ่ม AC5 ให้แท่งควบคุมตกลงไปทั้งหมด แล้วการกดแท่งควบคุมลงไปทั้งหมดพร้อมๆกันในเวลาเดียวกัน ส่วนของแกรไฟต์ก็จะค่อยๆไปแทนที่น้ำที่อยู่ด้านล่างของเตาปฏิกรณ์ที่ทำให้นิวตรอนเคลื่อนผ่านได้ง่ายขึ้นในบริเวณด้านล่างทำให้ neutron flux ไปกองอยู่ที่ด้านล่าง เกิด neutron flux spike ปริมาณของนิวตรอนที่วิ่งผ่านพุ่งสูงขึ้นทันทีภายในเสี้ยววินาทีครับ ถ้านึกภาพง่ายๆก็คล้ายกับตอนที่เราเอานิ้วไปปิดสายยางเพื่อให้น้ำแรงขึ้นนั่นแหละครับ ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรง ความร้อนในเตาปฏิกรณ์ที่สูงขึ้นอย่างมหาศาล น้ำในเตาปฏิกรณ์ก็ระเหยกลายเป็นไอน้ำแรงดันสูง มันร้อนถึงขนาดที่น้ำหรือว่า H2O แตกตัวออกมาเป็นไฮโดรเจนและออกซิเจน แกรไฟต์ที่ร้อนจัดเมื่อเจอกับออกซิเจนก็สามารถติดไฟได้ ประกอบกับแรงดันและความร้อนมหาศาล ก็ทำให้มันเกิดระเบิดขนาดใหญ่ขึ้นมา แล้วกากกัมมันตรังสีจากเตาปฏิกรณ์ก็กระจายไปทั่วบริเวณ ซึ่งต่างจากที่ Three Mile Island ที่ไม่ได้เกิดการระเบิดที่รุนแรงขนาดนี้ครับ แล้วที่ Three Mile เนี่ยมันมีโครงสร้างอาคารสำหรับป้องกันรังสีโดยเฉพาะคลุมรอบเตาทำให้กัมมันตภาพรังสีไม่แพร่กระจายครับ 25 ปีหลังจากเหตุการณ์ที่ Chernobyl เราก็ได้เกิดหายนะโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขึ้นอีกครั้งที่ Fukushima ประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี 2011 ครับ เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ทั้ง Three Mile Island และ Chernobyl เนี่ยมันก็ล้วนแต่เกิดจากระบบที่ขัดข้องประกอบกับความผิดพลาดของมนุษย์ แต่ที่ Fukushima นั้นต่างออกไปครับ มันเกิดจากภัยธรรมชาติที่รุนแรงกว่าที่คำนวณไว้ วันที่ 11 มีนาคมปี 2011 เกิดแผ่นดินไหวขนาด 9 ที่นอกชายฝั่งญี่ปุ่น เซ็นเซอร์ของโรงงาน Fukushima ตรวจพบแรงสั่นสะเทือนในทันทีนะครับ ระบบความปลอดภัยอัตโนมัติทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยการหย่อนแท่งควบคุมลงไปที่เตาปฏิกรณ์เพื่อหยุดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันทันที ซึ่งมันก็ทำได้สำเร็จ ในเชิงเทคนิคแล้ว เครื่องยนต์เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ได้ดับลงแล้วครับ และระบบไฟฟ้าหลักจากภายนอกก็ถูกตัดขาด เนื่องจากแผ่นดินไหวได้ทำลายเสาไฟฟ้าแรงสูงไปครับ แต่ทั้งนี้แม้ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันจะหยุดลง แต่ภายในเตาก็ยังคงมีความร้อนที่สูงอยู่ ซึ่งเป็นความร้อนคงค้างที่จำเป็นต้องมีน้ำไหลวนมาหล่อเย็นอยู่นะครับ ในตอนนั้นเครื่องปั่นไฟดีเซลสำรองเนี่ยก็เริ่มทำงานเพื่อจ่ายไฟให้กับปั๊มน้ำหล่อเย็น ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเป็นระบบไปด้วยดีครับ ระบบ safety ทำงานอย่างดี จนกระทั่ง1ชั่วโมงถัดมาครับคลื่นสึนามิที่สูงกว่า 14 เมตร ซึ่งสูงมากๆ คือนักวิทยาศาสตร์ไม่เคยคิดว่าจะเกิดสึนามิสูงเท่านี้ได้มาก่อนครับ มันสูงเกินกว่าที่เคยคิดไว้ และมันก็ได้ข้ามผ่านกำแพงกันสึนามิมาอย่างง่ายดายครับ ทำให้น้ำทะเลจำนวนมหาศาลไหลเข้าท่วมห้องเครื่องปั่นไฟดีเซลที่ตั้งอยู่ในห้องใต้ดิน ทำให้ระบบปั่นไฟสำรองทั้งหมดพังพินาศในทันที ตอนนั้นก็ทำให้เกิดไฟดับอย่างสิ้นเชิงทั้งโรงไฟฟ้าครับ ถ้าใครสงสัยว่าทำไมญี่ปุ่นต้องตั้งโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ติดทะเล ทั้งที่รู้ว่ามีสึนามิ นั่นก็เพราะว่าพวกเขาใช้น้ำทะเลเป็นน้ำหล่อเย็นในระบบที่ 3 แล้วระบายความร้อนลงสู่ทะเลนั่นแหละครับ แล้วพอไม่มีไฟฟ้าปั๊มน้ำก็หยุดทำงาน น้ำหล่อเย็นในเตาปฏิกรณ์หรือว่าน้ำระบบที่ 1 ก็ไม่หมุนเวียนทำให้น้ำในเตาปฏิกรณ์ก็เริ่มเดือด แล้วก็ระเหยกลายเป็นไอ จนทำให้ความดันสูงขึ้น แล้วน้ำก็ลดลงต่ำกว่าระดับแท่นเชื้อเพลิง แล้วเมื่อแท่งเชื้อเพลิงที่ร้อนจัดสัมผัสกับไอน้ำโดยตรง โลหะที่หุ้มแท่งเชื้อเพลิงที่เป็นเซอร์โคเนียม ก็ได้เกิดปฏิกิริยาเคมีปลดปล่อยก๊าซไฮโดรเจนออกมา แล้วก๊าซไฮโดรเจนที่ถูกระบายออกมา ก็ไปสะสมอยู่ที่ชั้นบนของอาคารคลุมเตาปฏิกรณ์ เมื่อมันเจอกับออกซิเจนในอากาศ และเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เกิดประกายไฟ รวมกันทั้งหมดก็เกิดระเบิดไฮโดรเจนทำให้หลังคาของโรงงานปลิวออกไป ซึ่งตรงนี้มันก็จะต่างจาก Chernobyl ตรงที่การระเบิดนี้คือการระเบิดทางเคมีภายนอกเตา ไม่ใช่การระเบิดจากตัวเตาปฏิกรณ์แม้การระเบิดนี้จะประกอบไปด้วยเตาปฏิกรณ์ที่ร้อนจนเกิดการ meltdown จนทำให้เกิดกัมมันตภาพรังสีรั่วไหลบ้างก็ตาม แต่โครงสร้างโดมที่ปิดกั้นกัมมันตรังสีก็ทำหน้าที่ได้ดีระดับหนึ่ง รังสีส่วนใหญ่เลยไม่ได้พุ่งสูงถึงชั้นบรรยากาศเหมือนกับ Chernobyl แต่จะรั่วไหลปนเปื้อนลงสู่น้ำทะเลมากกว่าครับ สิ่งหนึ่งที่คนชอบเข้าใจผิดกันก็คือ การระเบิดของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ก็คือระเบิดนิวเคลียร์ จริงๆไม่ใช่นะครับ การระเบิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทั้งหมดที่เคยเกิดขึ้นมา เป็นการระเบิดจากปฏิกิริยาเคมี แรงดันและความร้อน เป็นการระเบิดธรรมดา ไม่ใช่ระเบิดนิวเคลียร์ แต่พอระเบิดแล้ว เตาปฏิกรณ์ที่มีสารกัมมันตภาพรังสีมันเลยรั่วไหล แล้วอย่าง Chernobyl เนี่ยก็ค่อนข้างหละหลวมในการควบคุมการรั่วไหล มันก็เลยกระจายแล้วก็ตกค้างในพื้นที่เยอะและกว้างมากๆนะครับ จริงๆแล้วการระเบิดของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไม่มีทางเป็นระเบิดนิวเคลียร์ได้เลยครับ เพราะว่าความเข้มข้นของยูเรเนียมในโรงไฟฟ้าเนี่ยมันต่ำมาก ไม่เพียงพอที่จะสร้างระเบิดนิวเคลียร์ได้เลย ที่เราเห็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิดเป็นรูปเห็ดภายในเกม Red Alert เนี่ย อันนี้ ผิดนะครับ แล้วในปัจจุบันนี้นะครับที่ Three Mile Island เนี่ยก็เหมือนกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน ผู้คนสามารถใช้ชีวิตปกติรอบโรงไฟฟ้าได้มาตลอดเลย 40 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ส่วน Fukushima นี้ก็ค่อยๆฟื้นฟูพื้นที่ บางส่วนก็กลับมาคึกคักแล้ว แต่บางพื้นที่ที่อยู่ใกล้เตาปฏิกรณ์มากเกินไปก็ยังคงเป็นเมืองร้าง และต้องใช้เวลาอีกหลายสิบปี กว่ากัมมันตภาพรังสีจะลดลงจนปลอดภัย 100% ครับ ส่วน Chernobyl นี้ก็น่าจะเรียกได้ว่าเลวร้ายขั้นสุด พื้นที่ใจกลางรัศมีประมาณ 30 กิโลเมตรรอบโรงไฟฟ้า มันยังต้องใช้เวลาอีกหลายหมื่นปี กว่าจะสามารถกลับไปอยู่อาศัยได้ แล้วถ้าเราเทียบจำนวนผู้เสียชีวิตจากการระเบิดและกัมมันตภาพรังสีรั่วไหลแล้วก็ เหตุการณ์ Chernobyl เนี่ยก็มีคนเสียชีวิตจากการระเบิด 2 คน แล้วในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เสียชีวิตอีก 28 คน จากการได้รับกัมมันตภาพรังสีในปริมาณที่สูง และองค์กรอนามัยโลกหรือว่า WHO รวมถึง UN ก็ได้คาดการณ์ว่าอาจจะมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ในระยะยาวรวมประมาณ 4,000 ถึง 9,000 คน โดยได้คำนวณถึงกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่จัดการความเสียหาย ผู้อพยพ และผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีการปนเปื้อนสูงครับ ส่วน NGO อย่างเช่น Greenpeace เนี่ยก็บอกว่าหากนับรวมผลกระทบจากโรคมะเร็งทั่วทั้งยุโรป และพื้นที่ที่ปนเปื้อนบริเวณอื่นตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ก็อาจจะมีผู้เสียชีวิตสูงถึง 90,000 จนถึง 200,000 คนเลยทีเดียวครับ แต่นี่คือที่ Chernobyl ครับ ที่ที่เลวร้ายที่สุดแล้วครับ ส่วนเหตุการณ์อื่นอย่างเช่น Three Mile Island เนี่ยไม่มีผู้เสียชีวิตเลยครับ ไม่มีผู้ได้สัมผัสกับกัมมันตภาพรังสีด้วยครับ และที่ Fukushima เนี่ยมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดรวมกันแล้ว 1 คนถ้วนจากเหตุการณ์กัมมันตภาพรังสีที่รั่วไหลครับ โดยเขาก็ได้เป็นมะเร็งจากเหตุการณ์นี้ และได้เสียชีวิตในปี 2018 ครับ หรือว่า 7 ปีให้หลังจากเหตุการณ์ Fukushima ครับ เอาจริงๆแล้วเพราะว่าที่ ThreeMileIsland และที่ Fukushima เนี่ยมีโดมป้องกันการรั่วไหลของรังสีที่สร้างเผื่อไว้ในกรณีเลวร้ายขั้นสุดครับเลยก็ทำให้มีผลกระทบไม่มากในขณะที่ Chernobyl ละหลวมในเรื่องเหล่านี้ครับเหตุการณ์ทั้ง3เนี่ยก็เป็นความผิดพลาดทั้งระบบ Human Error หรือที่ Fukushima ก็คือภัยธรรมชาติที่รุนแรงกว่าที่เราคาดการไว้ครับเหตุการณ์เหล่านี้ก็ทำให้เกิดระเบียบข้อบังคับที่เข้มงวดมากขึ้นสำหรับการสร้างเทคโนโลยีเตาปฏิกรณ์ใหม่ๆที่รัดกุมและปลอดภัยกว่าเดิมในอนาคตครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องเตาปฏิกรณ์ที่ทันสมัยกว่านี้ในคลิปถัดไปนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวอย่างย่อของเหตุการณ์หายนะโรงไฟฟ้าที่รุนแรงที่สุด 3 เหตุการณ์ที่เราได้นำเอามาฝากกันในวันนี้นะครับแต่ย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่เป็นแค่เรื่องราวอย่างย่อเท่านั้นที่ผมก็ได้ตัดรายละเอียดปลีกย่อยบางอย่างออกไปเพื่อให้มันกระชับพูดได้จบในคลิปเดียวครับไว้วันหลังผมจะมาทำคลิปที่เล่าละเอียดกว่านี้ที่เอาคลิปและโรงไฟฟ้าก็แล้วกันนะครับถ้าใครที่ชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ช่วยเช็คดูหน่อยว่าได้กดไลค์กด Subscribe ช่องนี้แล้วหรือยังถ้ายังก็อย่าลืมกดด้วยนะครับแล้วถ้าใครอยากสนับสนุนช่องนี้ไปมากกว่านี้ก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือกดปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะครับโดยยอดสนับสนุนของเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็จะกลายเป็นค่าข้าวค่ากาแฟค่าตัวแล้วก็ค่าอุปกรณ์ของทีมงานคนช่างสงสัยทั้งหมดเลยครับขอบคุณที่ติดตามกันมาจนจบคลิปครับใครที่อยากฟังเรื่องราวอะไรต่อไปก็สามารถบอกได้ที่คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปอ่านแล้วก็ list หัวข้อที่น่าสนใจมาแล้วก็ไปค้นคว้ามาทำคลิปกันนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับก่อนจากกันอย่าลืมช่างสงสัยเขานะครับ สวัสดีครับ